สวัสดีครับผม วันนี้พามาถอนมันครับผม ถอนมันอยู่หน้าครับมันหน้า นะมันประมาณสิบไร่นี่แหละครับผม เบิ่งกันครับว่าที่ได้จักตันครับ ถอนแต่เมื่อวานแล้วครับเมื่อนี้เป็นมือที่สองครับผม ไปลุยกันเลยนะฮะ
หน้ากระดานแถวเดียวกันเลย มันจะได้ไม่ต้องเดินไกล
ช่วยกันเป็นแถวเลย
เออ แล้วก็โดดข้ามร่อง โดดข้ามร่องมาพร้อมกันเลย
แล้วก็โดดกันเป็นแถวของรถก็
จะวนยังไงของมันไม่รู้
ถ้าเดินแม่งสองคูณแถว โอ้โห เดินไกลเหนื่อย
ไม่เหนื่อยหรอกอ้วนแล้วหญ้ารกด้วยแล้วมันเอาไม่ได้
ไปไป
จะเอาเสียมไหมกับ กับเอ๊ะ
ฮะ
เอาเสียมไปไหม
เอาเอาเอาเสียบไว้ข้างๆถนนนะ เสียบไว้ตรงหลักนะเนี่ยเผื่อขุดมุมมันไง
มื้อนี้แล้วบ่ คนนะ
ดูดูรถปลายมาไวหรือเปล่ามาดูวันนี้ เมื่อวานมาบ่ายส่งปลายเลย
มันแล้วแต่จังหวะลากได้นะพ่อ
ก็นั่นแล้ว
ถ้าเที่ยงก็ยังมีเลยแล้วแต่ ไม่เขาก็ต้องเอาสุดนั่นแหละ เขาก็เฝ้าไปอยู่ เออจังหวะมันแล้ว อยู่บ้านเพื่อสิใส่กุ้งเพื่อสิมาใส่เออเพื่อสิทาแป้งเพื่อสิแต่งตัว
ครับผม มันหัวงามเติบอยู่ครับ มันหกเดือนมันหน้าครับเอ้ยยายอะไรอะไรเลย เออธรรมดาที่ไหน เออคนงานมีแต่วัยรุ่นเลย เฮ้ รุ่นไหนครับนี่ มันหัวงามๆสวยๆครับผม วันนี้กะประมาณเอาสักห้าสิบตันนะฮะ เอออันเนี้ย เออ แบกเกือบไม่ไหว โอ้ธรรมดาที่ไหน
นานี้นะ กี่เตียงแล้ว มาทัดเตียงดอก
ตัดหัวมันละครับผม เมื่อนี้นาสิได้ขึ้นรถไปขายครับ วันนี้จัดของใหญ่เลยนะฮะหล่อหกล้อเลยครับมื่อนี้มันสิบไลกะบ่หลายแล้วครับประมาณร้อยกว่าตัน <laughs> บ่ได้ขี้คุยแล้วครับโมซื่อๆโอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน ทำงานไวๆให้เหมือนเป็กน้อยหี ยี่เป็กยกเอายกเอา <laughs> สาวปากแดง <laughs> พนักงานใหม่นะฮะวันถอนไม่เจอเลยเจอแต่วัน จะเอาไปขายนี่สุดยอดเลยวันกินเหล้านี่ <laughs> ธรรมดาที่ไหน <laughs> วางแผนไว้แล้วบ่ โอ้เดือดใจเหลือเกิน นี่ครับพามาเบิงของใหญ่ ของน้อยเฮามาให้เบิงล็อกอายเขา <laughs> ให้เบิงตาโตใหญ่ๆก็พออือนี่ธรรมดาที่ไหนนี่ โอ้เม็ดจนบ่เขาโอ้ธรรมดาที่ไหนได้สลิงไหมนี่ <laughs> ได้บ่ อือ ตัวนี้บ่แม่นห้าสิบเมตรดิ <laughs> บ่แม่นห้าสิบเซนนี่ห้าสิบเมตรเลย <laughs> ห้าสิบโล <laughs> ธรรมดาที่ไหน รถตักมาแล้วครับผม พนักงานกำลังเอามันขึ้นรถตัก ขึ้นหกล้อครับมื้อนี้จัดหกล้อคันใหญ่เลยครับ ธรรมดาที่ไหนนี่ พนักงานมีแต่วัยรุ่นครับมื้อนี้เออวัยรุ่นเหลือน้อยนะฮะ เบิ่งครับว่าสิเต็มหกล้อบ่ครับ <laughs> ต่างคนต่างปล่อยว่าอู้ไม่มีใครใส่ถุงเลย อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ เอาสักเป๊กก่อนจะได้มีแรง ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ไปซอยเขาขนมันก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอะนากะดะนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย